MSN Specimen Show วันนี้ เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับผีเสื้อ Moth Butterfly เป็นผีเสื้อกลางวันที่กินตัวอ่อนมดจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ผีเสื้อกลางวันส่วนใหญ่จะต้องเป็นพวกมังสวิรัติกินใบไม้เป็นอาหารใช่ไหมครับแต่เจ้าตัวนี้กลับกลายเป็นพวกที่กินเนื้อสงสัยใช่ไหมว่ามันกินอะไร ถือว่าเป็นผีเสื้อค่อนข้างจะหายากเลย มันสามารถปล่อยสารที่เราเรียกว่าฟีโรโมนนะครับหรือกลิ่นเหมือนคล้ายๆเป็น spy ปลอมตัวเข้าไปเลย รู้สึกโหตอนนั้นแบบมือสั่นมากนะครับว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอนี่ที่นี่นะครับ วันนี้นะครับเราก็เอาผีเสื้อตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความแปลกนะครับ ความแปลกในที่นี้ก็คือตั้งแต่ชื่อของมันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ชื่ออย่างเดียวนะครับ เรื่องของพฤติกรรมของมันก็แปลกและก็น่าสนใจด้วยนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับชื่อว่าผีเสื้อมอสนะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า moth butterfly moth แปลว่าผีเสื้อกลางคืนใช่ไหมครับ ส่วน butterfly ก็คือผีเสื้อกลางวัน อย่าเพิ่งงงนะครับ ผีเสื้อกลางวันส่วนใหญ่จะต้องเป็นพวกมังสวิรัติกินใบไม้เป็นอาหารใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวนี้กลับกลายเป็นพวกที่กินเนื้อนะครับ กินแมลงหรือว่ากินตัวอ่อนของมดแดง ซึ่งเป็นแมลงพวกเดียวกันกับมันนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์กินเนื้อ ผีเสื้อตัวนี้นะครับจะชอบกินตัวอ่อนของมดแดงเป็นอาหาร การกินมดแดงก็คือกินเฉพาะตัวอ่อนนะครับ ตัวเต็มวัยก็กินน้ำหวานปกตินะครับ คือ พฤติกรรมของมันนะครับผีเสื้อมอสเนี่ยก็คือตัวแม่ของมันเนี่ยครับจะเมื่อผสมพันธุ์กับตัวผู้แล้วเนี่ยก็จะหาที่วางไข่นะครับ โดยพวกมันก็จะไป เสาะหาบริเวณพื้นที่ที่มีรังของมดแดงอยู่นะครับ คือเจ้าผีเสื้อตัวนี้จะเฉพาะเจาะจงมีวิวัฒนาการ ร่วมกับ พวกมดแดงโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็คือตัวแม่ของมันเนี่ยจะไปหาพื้นที่วางไข่ที่อยู่ใกล้กับรังมดแดงนะครับ เสร็จแล้วพอวางไข่ทิ้งไว้ใช่ไหมครับ เมื่อไข่ออกฟักออกมานะครับ กลายเป็นตัวหนอนนะครับ ตัวหนอนก็จะค่อยๆคลานเข้าไป บริเวณที่มีพวกมดแดงเดินแถวอยู่นะครับ เสร็จแล้วมันสามารถปล่อยนะครับสารที่เราเรียกว่าฟีโรโมนนะครับหรือกลิ่นให้มีลักษณะเป็นกลิ่นที่มีลักษณะคล้ายกับพวกมดแดง ซึ่งพอมีฟีโรโมนที่มีลักษณะคล้ายกับมดแดงเนี่ยมดแดงก็จะไม่ทำอันตรายมันนะครับมันก็สามารถที่จะเดินเข้าไปอยู่ในรังมดได้นะครับ เหมือนคล้ายๆเป็น spy ปลอมตัวเข้าไปเลยนะครับผมเสร็จแล้วมันก็คอยไป อยู่ในบริเวณรังมดนะครับ แล้วก็คอยอาศัยกินตัวอ่อนของมดเป็นอาหารนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ถามว่ามันจะโดนมดแดงกัดไหมจริงๆมันก็มีสิทธิ์โดนมดแดงกัดได้นะครับ เพราะว่าบางทีมดแดงบางตัวเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันคิดว่าเป็นวัตถุแปลกปลอมมันก็ต้องกำจัดออกใช่ไหมครับ แต่ด้วยรูปร่างของตัวหนอนที่มีความแปลกนะครับ ก็คือลักษณะของมันเนี่ยจะตัวเป็นลักษณะเป็นแบนๆนะครับ เหมือนพวกกลุ่มพวกคล้ายๆหนอนตัวแบนเลย แต่ว่าด้านบนเนี่ยจะมีความหนานะครับผมมีลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นหนังนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรง สามารถที่จะใช้ป้องกันการกัดจากมดแดงได้นะครับผม แล้วก็ส่วนด้านใต้ของมันเนี่ยด้านขาของมันเนี่ยสามารถที่จะหดเก็บไว้ได้นะครับ ก็คือมันสามารถที่จะถ้าสมมติว่าโดนมดแดงโจมตี มันก็จะเอาส่วนตัวของด้านบนเนี่ยครับกดลงกับพื้นนะครับ ก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะ โดนมดแดงเนี่ยเข้ามาสามารถกัดบริเวณลำตัวของมันได้นะครับผมก็เป็นวิธีการป้องกันตัวอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ มันก็จะสามารถกินตัวอ่อนของมดแดงเนี่ยอยู่ในรังนั้นได้จนกว่ามันจะเข้าดักแด้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ ที่น่าสนใจกันก็คือตอนที่มันออกมานะครับจะเชื่อมโยงกับว่าทำไมถึง ลำตัวของมันเนี่ยจะต้องมีความหนาเหมือนกับผีเสื้อกลางคืนก็คือว่าพอออกมาจากตัวดักแด้แล้วเนี่ยตัวเต็มวัยของมันนะครับจะต้องรีบคลานออกมาจากดักแด้นะครับแล้ว มันจะมีพัฒนาขนนะครับคลุมลำตัวนะครับค่อนข้างหนาแน่นนะครับสร้างลักษณะขนเนี่ยจะช่วยป้องกันนะครับการกัดก็คือมดแดงมารุมกัดมันแต่ว่าก็จะกัดแล้วก็ติดขนตัวนี้ออกไปมันก็สามารถที่จะคลานหนีออกมาได้นอกรังได้นะครับแล้วก็รอให้ปีกมันสามารถเจริญเต็มที่แล้วก็สามารถที่จะบินออกไปได้นะครับผม จากการศึกษาข้อมูลเดิมนะครับจริงๆมันเป็นผีเสื้อที่พบเจอได้เกือบทั่วประเทศนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยนะครับถือว่าเป็นผีเสื้อค่อนข้างจะหายากเลยเพราะว่าจากการที่ผมเก็บรวบรวมตัวอย่างผีเสื้อนะครับหรือศึกษาผีเสื้อมาเนี่ยนะครับประมาณเกือบ15 ปีนะครับ เพิ่งเจอผีเสื้อชนิดนี้นะครับ2ตัวอย่างเองสำหรับตัวนี้นะครับเราเป็นตัวแรกนะครับที่เราค้นพบนะครับที่เราเจอนะครับ เป็นตัวที่เราเจอในเจอครั้งแรกนะครับในภาคตะวันออกนะครับ เกิดจากการที่เราได้รับเชิญนะครับไปเป็นวิทยากรนะครับบรรยายในงานงานหนึ่งนะครับผมระหว่างบรรยายอยู่นะครับ ไอ้เจ้าผีเสื้อตัวเนี้ยมันก็บินมาเกาะอยู่บริเวณใกล้ๆกับที่มีการบรรยายอยู่นะครับพวกเราก็รู้สึกเอ๊ะผีเสื้ออะไรมาเกาะแล้วก็เดินไปดูกันปรากฏว่า นึกจำได้ว่าหน้าตามันนี้มันคือผีเสื้อมอสนะครับซึ่งเฮ้ยไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับรู้สึกโหตอนนั้นแบบมือสั่นมากนะครับว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอนี่ที่นี่นะครับผมแล้วก็ตอนที่เจอเนี่ยมันเป็นช่วงเวลา ช่วงเย็นๆนะครับซึ่ง เพราะฉะนั้นการเจอผีเสื้อตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือว่าถือว่า ตัวนี้เป็นตัวอย่างแรกของพิพิธภัณฑ์นะครับที่ เราได้เจอได้ค้นพบมันนะครับผมแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งก็คือทำให้เรารู้ว่าผีเสื้อตัวนี้นะครับอย่างน้อยๆช่วงเวลาที่มันปรากฏเนี่ยก็จะเป็นช่วงตอนพลบค่ำนะครับผมเพราะว่าจาก หลังจากที่เราเจอตัวนี้แล้วเนี่ยครับผมก็ไปเจอผีเสื้อมอสเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้จะเจอที่บริเวณภาคใต้นะครับผม แล้วก็เจอ ว่ามันบินมาเล่นกับดักแสงไฟเหมือนกันนะครับก็คือเจอมันช่วงเวลาตอนหัวค่ำเหมือนกันนะครับผมสำหรับจาก ถ้าเราดูเวลาช่วงที่เราสำรวจผีเสื้อเนี่ยในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราไม่พบผีเสื้อตัวนี้เลยแทบจะไม่พบผีเสื้อตัวนี้เลยนะครับผม จากที่เราพบมันนะครับผม เราพบว่ามันอยู่ในบริเวณที่เป็นป่าค่อนข้างจะรกทึบหน่อยนะครับผมนะครับจากบริเวณที่เราพบเจอตัวอย่างนะครับผมก็ ก็เลยประมาณได้ว่าพวกผีเสื้อพวกนี้นะครับส่วนใหญ่น่าจะพบอาศัยอยู่ตามบริเวณป่านะครับเป็นหรือว่าบริเวณชายป่านะครับแล้วก็ พื้นที่ป่าเนี่ยเนื่องจากเรารู้จักอาหารของมันนะครับก็คือเป็นพวกมดแดงเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นบริเวณที่มีต้นไม้ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นบริเวณที่ใกล้บริเวณใกล้ๆจะต้องมีรังมดแดงอาศัยอยู่ถ้าเราดูจากลักษณะ ตัวอย่างของมันนะครับผมส่วนหนึ่งที่ทำให้เราพบเจอตัวอย่างมันได้ยากนะครับก็คือเรื่องของลักษณะการอยู่ของมันนะครับแล้วก็ลวดลายของมันด้วยนะครับถ้าเราเห็นด้านบนปีกของมันเราเห็นเป็นสีส้มสีเหลืองอย่างนี้ใช่ไหมครับสีค่อนข้างสดใสเนาะแต่ว่า ในพฤติกรรมในธรรมชาติของมันนะครับมันจะชอบเกาะหุบปีกนะครับแล้วก็ จะสังเกตว่าพอเวลามันหุบปีกปุ๊บเนี่ยลายใต้ปีกของมันนะครับจะมีสีสันที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่นะครับผมก็คือสีออกจากน้ำตาลแห้งๆนะครับแล้วก็เวลาที่เรามองหามันเนี่ยค่อนข้างจะมองหาตัวได้ยากค่อนข้างจะยากนะครับเนื่องจากว่าสีใต้ปีกของมันเนี่ยค่อนข้างจะกลืนกับสภาพแวดล้อมไป อย่างน้อยๆก็คือในคอลเลกชันเราก็ได้พบตัวอย่าง ผีเสื้อซึ่งณปัจจุบันก็คิดว่าน่าจะเป็นผีเสื้อที่ค่อนข้างหายากตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ได้เป็นข้อมูลนะครับการเจอก็คือว่าเจอในพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกนะครับซึ่งก็เป็นการ confirm ลักษณะการเจอซึ่งจริงๆรายงานเก่าก็มีการ record ไปแล้วว่าส่วนใหญ่ก็คือจะมีการเจอในโซนภาคตะวันออกด้วยนะครับก็เป็นการ confirm ได้ว่า ตัวอย่างนี้นะชนิดผีเสื้อชนิดนี้นะยังมีการกระจายอยู่ในภาคตะวันออกอยู่นะครับผมซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกันนะครับจาก record เดิมที่เจอในกรุงเทพเนี่ยณตอนนี้คือในกรุงเทพเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนเรายังไม่มีการรายงานการพบผีเสื้อตัวนี้อีกเลยนะครับผมตั้งแต่จาก record เก่านะครับก็แสดงให้เห็นว่า พื้นที่การกระจายของมันเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ พฤติกรรมของมันนะครับการกินอาหารนะครับเราพอเราศึกษาแล้วว่ารู้ว่ามันกินพวกตัวหนอนของตัวอ่อนของมดเป็นอาหารนะครับนั้นแสดงว่า บทบาทในธรรมชาติของมันเนี่ยนะครับแทนที่มันจะกลายเป็นผู้กินพวกใบไม้ทำลายพืชกลับกลายเป็นว่าพวกนี้มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศก็คือเป็นตัวคอยควบคุมนะครับประชากรมดแดงนะครับไม่ให้มันมีเยอะเกินไปนะครับแต่ถ้าอนาคตนะครับเรื่องของแมลงกลายเป็นอาหารเป็นประโยชน์กับคนปรากฏว่ามีเจ้าผีเสื้อตัวนี้เยอะขึ้นนะครับอนาคตเจ้าผีเสื้อตัวนี้ก็กลายเป็นศัตรูของมนุษย์ก็เกิดขึ้นได้นะครับผมซึ่งการรู้จักพฤติกรรมรู้จักข้อมูลเรื่องการกระจายของมันก็ทำให้เราสามารถที่จะ มีข้อมูลเพื่อที่จะเอาไปวางแผนการจัดการ เพื่อการใช้ประโยชน์ เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติในอนาคตได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับ ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นผีเสื้อ ตัวแรกที่เราเจอนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมันน่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะเจอผีเสื้อตัวนี้นะครับใน อะไรนะ ในความบังเอิญ <laughs> โดยที่เราไม่ได้ออกไปหามันแต่มันก็มาหาเรานะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแสดงว่า เขาคงอยากมาสร้างประโยชน์นะครับในฐานะกลายเป็นการเป็นตัวอย่างแล้วก็ การที่ทำให้เราได้ศึกษาข้อมูลต่อเราทำให้เราได้รู้ว่ามันมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับผมทั้งเรื่องพฤติกรรมการกินอาหารทั้งเรื่องของลักษณะโครงสร้างลำตัวของมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เลยรู้สึกประทับใจบนโลกใบนี้ยังมีอะไรที่เราได้ต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับผมยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยนะครับแค่เริ่มก้าวเดินออกจากบ้านนะครับผมสิ่งรอบๆตัวเรานะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเพียงแค่คุณรู้จักสังเกตนะครับผมก็สามารถที่จะเริ่มเรียนรู้ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะครับอยากดูตัวอย่างผีเสื้อมอสนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับผมเพื่อที่จะมาดูศึกษาหรือสนใจเกี่ยวกับศึกษาตัวอย่างผีเสื้อนะครับหรือตัวอย่างสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เราได้ครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับสาระความรู้ดีๆ ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆ จะนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ครั้งหน้าเราจะมีสาระความรู้อะไร อย่าลืมติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ